ไหน อุ้ย นี่ไง อยู่จุ๊บข้างหน้าเลย ไป ตัวใหญ่ไซส์ดีเลยครับ นั่นไง ตัวที่สาม
สวัสดีครับสวัสดี วันนี้เรามา ตก ปลาช่อนกันนะครับ ที่หมายข้างทางเสียงโลนจะเยอะหน่อยนะ วันนี้มากับกบยางครับ ไอ้ผึ้งน้อย เหยื่อประมาณ 2 กรัมนะครับ2 กรัมถึง3 กรัม นะ เอากบยาง อันนี้ มาลองดูครับ หาตัวกัน ไม่รู้จะได้ป่ะ กับหมาย เห็นเขาตัดอันนี้ใหม่เลยอยากมาลองดู ไม่รู้จะมีตัวเปล่า วันนี้มากับชุดอาบูนะครับ กับคันเฟนวิก อาบูกับคันเฟนวิกสาย 0.8 นะครับ มาชมกันเลยว่าจะได้ตัวหรือเปล่า นะครับท่านผู้ชม ตามหาตรงหมายแหนต่อ แหนแน่นมากเลยอะ ดูริมข้างครับ มีตัวไหม มาดูครับหมายไหน อุ้ย นี่ไง ดูดจุ๊บข้างหน้าเลย โอ้โห ผมก็นึกว่าอะไร มาดูดจุ๊บข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยใสดีเลยครับท่านผู้ชม มาดูดจุ๊บข้างหน้าเลย โอ้โห ตกใจเลยเมื่อกี้ โอ้โห ใจดีด้วย นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม มาแล้วกับไอช่อน ช่อนเหรอ มีตัวใหญ่ไซส์ดีเลยครับ นี่ไซส์สวย เมื่อกี้กัดจุ๊บเลย ก็นึกว่าอะไร กัดซะแบบ ตกใจอะมัวแต่มองข้างอื่นอะ โอเค กี้ดูดจุ๊บเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนผมตกใจอะมองไปข้างในแม่งดูดตรงปลายคัน ช่อนเย็นๆนึกว่าจะแห้วแล้ว ดีนะที่รอดแห้วอยู่ อุ้ยหลุดครับท่านผู้ชม ว้าย ตัวนี้ตัวเล็กครับ แต่หลุด เหยื่อมันไปปักอยู่นี่พอดี หลุดเลย ตัวที่สองอยู่ไหนเอ่ย ตัวที่สอง ไหน นี่ไงตัวที่สองวัดปิวเลยครับท่านผู้ชม เจช่อนปอก วัดปิวเลย ที่ผมกัดตัวหลุดนี่ก็น่าจะตัวนี้แหละ แห้งไซส์ป๊อกเลยครับ ท่านผู้ชม ไซส์ป๊อกเลย ไป ครับ กับกบยาง มินิ2 กรัม ไม้ก็รอดแหวครับ ดิมนี้ยังมีตัวไหม ไม่มีครับ มา มุมนี้ดิ เมื่อกี้มันเล่นผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะ แต่แม่มันกัดไม่โดนอ่ะมันเหมือนไม่ตั้งใจกัดอ่ะ แล้วเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เปิดกล้องด้วยตอน มันกล้องมีปัญหา อ่านไงครับ อ่านไง ตัวที่สาม ท่านผู้ชมครับตัวที่สามนั่นไงจุ๊บเลย ชึบ จุ๊บเลย ตัวที่สามก็มาแล้ว ตัวที่สามก็มาแล้วครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม เต็มปากเต็มคอเลยนะกบยาง ไซส์นี้เลย กับเจ้าอาบูนะครับ โอเค นะครับนี่ สุดท้ายน่าจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่านะผมตีออกไป นี่ครับกบยาง 2.5 กรัม เต็มคอเลยมิดคอไปเลย เดินลงไปนี่ไม่รู้จะได้อีกไหมนะ ลองเดินลงไปดูนะครับ เอาถ่ายรูปก่อนแล้วกัน ครับ วันนี้ก็จบทริปกันเพียงแค่นี้นะครับทริปช่วงเวลาสัก2 ชั่วโมงนะ พอดีผมไป ทำฟันมาไปอุดฟันมาลางานไปอุดฟันก็เลยมีเวลาจากการอุดฟันมาอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับเลยมากับเจ้าอาบู LC6 นะครับกับคันเฟนวิกนะ วันนี้ก็จบไปที่3 แต้มนะครับ3 แต้มตัวใหญ่ไซส์ประมาณครึ่งโล1 ตัวแล้วก็ไซส์ป๊อกๆ2 ตัวนะครับนอกนั้นก็มีกัดหลุดบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้พลาดอีกตัวนึงครับ วันนี้ไอช่อนน่าจะตัวใหญ่อยู่ตรงนั้น คือมัน กัดแต่มัน set hook แล้วมันก็ คือมันกัดอะครับแต่มันกัดไม่โดนนะครับน่าเสียดาย คือน้ำนูนแบบยังใหญ่มากเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามรับชม และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่อง T.L Fishing ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณครับ